สิ่งที่เราเห็นของคนส่วนใหญ่เลยก็คือผิวทะเลที่มันก็ดูสวยดี คือทุกอย่างดูปกติหมดเลย เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีโอกาสลงไปเห็นข้างล่าง มหาสมุทรเนี่ยรองรับทุกอย่างเป็นนางเอกแสนดี รับทั้งความร้อน รับขยะ รับของเสียจากบนบก แต่ตอนนี้เนี่ยเขารับไม่ไหวแล้ว ถ้าระบบนิเวศในทะเลล่มสลายเมื่อไหร่เนี่ยโลกนี้ไปต่อไม่ได้แน่นอน ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวทะเล ยิ่งได้มีโอกาสดำน้ำได้เห็นภาพชีวิตที่เขาเป็นอยู่ในธรรมชาติเนี่ยจะต้องหลงรักเขาอะ เราอยากจะให้สิ่งที่ดีกับเขาอะโดยที่เราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรกลับคืนมา มันก็อาจจะใกล้เคียงกับความรักที่เรามีต่อลูกเหมือนกันเนาะก็คือมันเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะ ก็พาเขาไปด้วย มีเวลาลงพื้นที่ที่ไหนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้เขาไป ผมคิดว่าคนมีลูกเนี่ยมันไม่มีสิ่งอะไรที่สำคัญที่สุดมากกว่าลูกอีกแล้วเนาะมันก็จะต้องเริ่มคิดแล้วว่าหลังจากที่เราไม่อยู่เนี่ยเขาจะอยู่ได้ไหมเขาจะอยู่ยังไง
มันมีปะการังหลายแบบมาก แล้วก็มีปลาหลายแบบเอ่อบางทีก็คิดในใจว่าแบบ ถ้าเป็นปลามันจะมีความรู้สึกเป็นยังไง แล้วมันมีตอนหนึ่งที่เห็น Giant Sea Fan มันใหญ่มาก มันใหญ่กว่าตัวหนูอีก ตื่นเต้นสนุกดี
คนรุ่นเราอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้โลกในแบบที่เราทำอยู่นะครับเพราะว่ามันคืออนาคตของเขาโลกพังแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไม่อยู่แล้วเนาะแต่คนที่ได้รับผลก็คือเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นภารกิจสำคัญจำเป็นอ่ะในการที่จะต้องเก็บสิ่งที่เหลืออยู่ให้ได้มากที่สุดในปัจจุบันทำยังไงให้มันฟื้นฟูกลับมา ถ้าเราอยากจะอนุรักษ์ทะเลอ่ะเราทำได้ทุกๆวันนะเราไม่ต้องรอวันที่เรามาเที่ยวทะเลก็ทำได้วิถีชีวิตที่เราใช้ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อทะเลทั้งสิ้น
หนูคิดว่าพ่อได้เห็นโลกนี้มันมี climate change เยอะ ก็คิดว่าเราควรจะแก้ปัญหาด้วย เห็นพ่อทำงานแบบถ่ายรูปปะการัง คิดว่าพ่อทำงานนี้แล้วมันกระจายให้คนอื่นเห็นได้ ภูมิใจค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราทำไปมันก็ไม่ได้อะไร เพราะเราทำแค่คนเดียวมันก็จะไม่มีวันได้เลย ถ้าสมมติว่าเราทำคนหนึ่งแล้วคนอื่นมาเห็นว่ามันทำแล้วดี เขาก็จะทำต่อๆกันไปเรื่อยๆจนมัน work จริงๆขึ้นมาสักวันหนึ่งนะคะ
ทุกคนกำลังกำหนดอนาคตของคนรุ่นต่อไปหมดเลยนะสิ่งที่เราทำในวันนี้เป็นเป็นมรดกที่เราจะทิ้งไว้ให้กับเขาผมคิดว่ามันก็เริ่มมีความหวังนะเรายังมีโอกาสเห็นธรรมชาติกลับมาได้ดีกว่านี้